อย่างไรก็ตามบลูเบอร์รี่และราสเบอร์รี่ก็หลบหนีได้เช่นกันแต่ปูยักษ์ก็โผล่ขึ้นมาหนีบทั้งสองกลับลงไปด้านล่างด้วยความหงุดหงิดบลูมาโยนดราก้อนบอลขึ้นไปในอากาศเหนือไหล่ของเธอและอุทานว่าเธอเกือบจะหวังว่าเธอไม่เคยได้ยินเรื่องดราก้อนบอลโง่ๆเหล่านี้มาก่อนจากนั้นเธอก็ตระหนักว่าดราก้อนบอลที่ถูกโยนออกไปกำลังกลิ้งไปสู่มหาสมุทรอีกครั้งเธอช่วยเหลือมันได้และหวังเอามาดังๆว่าคุริลินกับโกฮังจะกลับมาในเร็วๆนี้ ส่วนโกฮังผู้ใจร้อนพยายามโน้มน้าวให้คุริลินเร่งจังหวะให้เร็วขึ้น น่าเสียดายที่พลังงานที่เพิ่มขึ้นดึงดูดความสนใจของเบจิต้าเจ้าชายชาวไซย่าประหลาดใจที่พวกนั้นไม่ได้มุ่งหน้ามายังดราก้อนบอลของเขาจึงมุ่งหน้าไปตามหาสิ่งที่พวกนั้นกำลังไปอยู่แต่เอาดราก้อนบอลมาตัวหนึ่งเป็นตัวประกันแล้วตอนนี้ก็จบลง เมื่อราสเบอร์รี่ลงไปใต้น้ำเขาจะปิดหมวกกันน็อกไว้ฉากหนึ่งจากนั้นก็เปิดตลอดในช่วงที่เหลือของตอน